สวัสดีครับวันนี้กลับมาพบผมกุนซือแมวล้มโต๊ะกันเหมือนเดิมนะครับวันนี้ครับทางกุนซือแมวก็จะมาวิเคราะห์บอลกันเหมือนเดิมครับก็หยิบมาสามคู่นะเอามาฝากกันสำหรับหน้าทาง YouTube กันเหมือนเดิมนะครับก็เลยครับนะก็ดูผลงานที่ผ่านมาก่อนครับเมื่อวานครับทางกุนซือแมวครับได้ให้ตัวเต็งไปไว้สามคู่ครับนะในกลุ่ม วี พี ของเราครับก็เป็นทางด้านของอังกฤษ ยู ยี่สิบเอ็ด นะครับนะพบกับทางด้านของอิสราเอลครับคู่นี้ครับทางกุนซือแมวครับนะก็ให้ต่อไปที่อังกฤษครับที่ราคาที่ลูกควบลูกครึ่งครับคู่นี้ครับนะก็จบไปที่อังกฤษครับสามารถเอาชนะได้ที่ สองศูนย์ นะครับก็กินเต็มคำกันไปนะคู่สองครับเป็นทางด้านของบอลนอร์เวย์ครับระหว่างโรเซนบอร์กครับพบกับชาร์ปบอกครับคู่นี้ครับนะทางซูแมวครับให้สูงมาทางด้านของชาร์ปบอกครับคู่นี้ก็จบไปทางด้านของชาร์ปบอกนะสามารถเอาชนะได้ที่ สามศูนย์ ครับก็กินขึ้นกันไปครับนะส่วนคู่ที่สามครับนะที่กุนซือแมวได้ให้ไว้ครับก็เป็นทางด้านของบอลสวีเดนแอสตันนอร์ทนะครับนะก็เป็นทางด้านของ ไอ แอล คาสตาร์นะครับนะพบกับทางด้านดัตเคิร์ดนะครับก็คู่นี้ทางซูแมวครับให้สูงมาทางด้านของ ไอ เอฟ คาสตาร์นะครับนะก็จบไปทางด้านของทีมเยือนนะครับนะที่สามารถบุกมาชนะได้ที่ สองจุดหนึ่ง ครับก็กินครึ่งกันไปครับนะก็สรุปแล้วครับนะสามคู่ที่ทางซูแมวได้ให้ไปครับก็พอได้ค่าข้าวค่าไฟกันครับนะก็ขอแสดงความดีกับสมาชิกกันด้วยนะครับวันนี้ครับนะก็พิเศษสุดๆครับสำหรับใครครับที่ยังไม่มีกลุ่มนำเล่นกันนะครับนะหรืออยากเป็นครอบครัวเดียวทางกุนซือแมวครับตอนนี้ครับในกลุ่ม วี พี ของทางกุนซือแมวครับเข้ากลุ่มฟรีครับไม่มีเสียค่าจ่ายครับแต่การการเข้าครับนะเพียงแค่ไลน์เข้ามาเท่านั้นนะครับก็จะได้เข้ากลุ่มกันเลยนะครับขอย้ำนะแค่ add ไลน์เท่านั้นครับก็จะได้เข้ากลุ่ม วี พี กันเลยครับทางกุนซือแมวครับนะไม่มีหักค่าใช้จ่ายไม่มีเสียรายเดือนครับในกลุ่ม วี พี ของทางกุนซือแมวครับก็จะมีทีเด็ดตัวเต็ง วี พี ให้ทุกวันครับอย่างต่ำนะครับนะทางกุนซือแมวก็จะให้ไว้ หนึ่งถึงสอง คู่ครับหรืออาจจะสามคู่ครับนะถ้าวันไหนบอลเยอะครับก็จะมี หนึ่งถึงสอง คู่ครับนะที่ทางกุนซือแมวครับหยิบมาจากหน้าทาง YouTube ครับนะแล้วก็จะมีทางด้านของในกลุ่ม วี พี ครับที่ทางกุนซือแมวครับคัดไว้อีกสองคู่ครับเบ็ดเสร็จนะครับนะก็รวม สามถึงสี่ คู่ครับต่อวันนะครับนะแล้วก็จะมีทางด้านของบอลสดนะครับอย่างต่ำทางกุนซือแมวครับก็จะคัดบอลสดไว้ให้ถึงสิบคู่ด้วยกันนะครับนะก็จะเป็นคู่ที่ลงทุนเน้นๆสวยๆครับการันตีว่าได้ถอนกันแน่นอนครับนะสำหรับบอลสดนะครับก็มีทางด้านของบอลสเต็ปสามสเต็ปสี่ครับใครที่สายสเต็ปสายบอลสดและบอลเต็งครับไม่ควรพลาดครับนะเป็น signature ของทางกุนซือแมวเลยครับสำหรับเพื่อนๆพี่ท่านไหนครับที่สนใจครับที่อยากจะเข้ากลุ่ม วี พี ของทางกุนซือแมวเดี๋ยวทางกุนซือแมวครับก็จะทิ้งไลน์แอดไว้ด้านล่างครับทางกุนซือแมวปักหมุดไว้ให้เรียบร้อยครับเป็นทางด้านของ แอท ซี เอ ที แปดแปดเก้าเก้า นะครับอย่าลืมครับมีแอดนำหน้าด้วยนะ ซี เอ ที แปดแปดเก้าเก้า ครับใครที่สนใจครับก็สามารถแอดกันเข้ามาได้เลยนะก่อนจะมาฟังวิเคราะห์กันครับทางกุนซือแมวครับก็ฝากทุกคนด้วยครับนะกดไลค์กดแชร์กด sub กดติดตามไว้กุนซือแมวด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจนะให้กุนซือแมวทำคลิปต่อๆไปนะครับมาครับแล้วก็มาฟังวิเคราะห์คู่ที่หนึ่งกันนะครับนะก็เป็นทางด้านของบอลเยาวชนชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปครับอายุไม่เกินยี่สิบเอ็ดปีครับระหว่างโปรตุเกส ยู ยี่สิบเอ็ด นะครับนะเตรียมลงสนามกลางครับที่ประเทศจอร์เจียนะครับนะที่สนามมิกไฮครับพบกับทางด้านของเบลเยียม ยู ยี่สิบเอ็ด ครับ คู่นี้ครับน่าจะทำการเตะกันช่วงเวลาสี่ทุ่มห้าสิบเก้าของบ้านเรานะครับมาครับแล้วก็มาดูทางด้าน head to head ของทั้งคู่ก่อนครับนะคู่นี้ครับเคยเจอกันมาสองครั้งครับก็เป็นทางด้านของโปรตุเกสนะครับเอาชนะได้หนึ่งครั้งแล้วก็เสมอกันมาที่หนึ่งครั้งครับนัดล่าสุดนะครับนะที่ทั้งคู่พบกันครับก็เป็นทางด้านของบอลทัวร์นาเมนต์นะครับนะในปี สองพันสิบสามนู่นนะครับก็เป็นทางด้านของโปรตุเกสนะที่สามารถบุกมาชนะทางเบลเยียมได้ครับที่สองประตูต่อศูนย์นะครับมาครับแล้วก็มาดูทางด้านของผลงานนะครับนะของทั้งสองทีมกันก่อนครับการไล่จากทางด้านของโปรตุเกสครับผลงานของพวกเขาในห้านัดหลังสุดทุกรายการนะครับก็สามารถเก็บชัยได้สองนัดครับแพ้ไปสองนัดแล้วก็เสมอไปหนึ่งนัดนะครับสองนัดที่พวกเขาแพ้ครับนะเป็นทางด้านของบอลกระชับมิตรหนึ่งนัดครับที่เปิดบ้านแพ้ให้ทางญี่ปุ่นไปครับนะที่สองประตูต่อหนึ่งส่วนอีกหนึ่งนัดที่พวกเขาแพ้ครับนะก็เป็นทางด้านของบอลรายการนี้ครับในนัดที่หนึ่งนะครับนะก็เป็นทางด้านของโปรตุเกสครับที่แพ้ให้ทางจอร์เจียไปที่สองประตูต่อศูนย์ครับส่วนสองนัดที่พวกเขาชนะครับนะเป็นทางด้านของรายการกระชับมิตรทั้งสองนัดครับก็มีมาชนะทางโรมาเนียครับนะที่ สองศูนย์ แล้วก็เปิดบ้านเอาชนะทางนอร์เวย์ได้ครับนะที่ สามศูนย์ ส่วนหนึ่งนัดที่พวกเขาเสมอครับนะก็เป็นนัดล่าสุดนะครับเป็นทางด้านของบอลรายการนี้นะก็เป็นทางด้านของโปรตุเกสครับที่เสมอทางเนเธอร์แลนด์ไปครับที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับส่วนการลงทุนของพวกเขาครับในห้านัดหลังสุดทุกรายการครับสามารถทำเงินได้สองครั้งครับเสียไปสองครั้งแล้วก็เจ๊าไปครั้งหนึ่งด้วยกันครับส่วนทางด้านของการลงทุนนะครับกับรายการนี้ครับนะในสองนัดที่ผ่านมาครับต้องบอกว่าโปรตุเกสครับนะไม่สามารถทำเงินได้เลยครับเจ๊าไปหนึ่งครั้งก็เสียไปหนึ่งครั้งด้วยกันนะครับต้องบอกว่าในการลงทุนของโปรตุเกสช่วงนี้ครับนะไม่ค่อยดีครับยังหาชัยชนะไม่เจอครับนะทำอะไรไม่ได้เลยครับตอนนี้ครับของทางโปรตุเกสนะมาครับเราก็มาดูทางด้านของผลงานนะครับนะของฝั่งเบลเยียมกันบ้างครับผลงานของพวกเขาห้านัดหลังสุดทุกรายการนะครับก็สามารถเก็บชัยได้สองครั้งแล้วก็เสมอไปสามครั้งด้วยกันครับสองครั้งที่ชนะครับนะเป็นทางด้านของบอลกระชับมิตรทีมชาติทั้งสองนัดครับก็มีเปิดบ้านชนะทางญี่ปุ่นครับที่ สามสอง แล้วก็บุกมาชนะทางอิสราเอลครับที่ สองศูนย์ ส่วนสามนัดที่เสมอนะครับนะก็มีทางด้านของบอลกระชับมิตรหนึ่งนัดครับที่บุกไปเสมอทางด้านเช็คมาครับนะที่ศูนย์ต่อศูนย์และอีกสองนัดที่เสมอครับนะก็เป็นทางด้านของรายการนี้ครับนะทั้งสองนัดเลยครับก็มีเสมอทางด้านของเนเธอร์แลนด์ครับที่ ศูนย์ศูนย์ แล้วก็นัดล่าสุดของพวกเขาครับนะก็เสมอทางเจ้าภาพไปครับนะที่สองประตูต่อสองนะครับส่วนการลงทุนของพวกเขาครับในห้านัดหลังสุดครับสามารถทำเงินได้สามครั้งแล้วก็เสียไปสองครั้งด้วยกันครับแต่ว่าครับนะกับรายการนี้ครับในการลงทุนสองนัดที่ผ่านมาครับสามารถทำเงินได้หนึ่งครั้งครับนะเป็นการได้ครึ่งเดียวครับแล้วก็เสียเต็มไปหนึ่งครั้งด้วยกันนะครับต้องบอกว่าในการลงทุนของทางเบลเยียมช่วงนี้ครับยังดู ห้าสิบ ห้าสิบ นะมาครับแล้วก็มาดูทางด้านของอันดับตารางคะแนนกันบ้างครับตอนนี้ทางโปรตุเกสครับพวกเขาอยู่อันดับที่โหล่ครับนะแข่งไปสองนัดครับเสมอไปหนึ่งนัดแล้วก็แพ้ไปหนึ่งนัดครับมีหนึ่งคะแนนนะครับส่วนทางด้านของเบลเยียมครับพวกเขาอยู่อันดับที่สองนะครับนะแข่งไปสองนัดเสมอไปสองนัดครับมีสองคะแนนนะครับทั้งคู่ตอนนี้ครับนะก็อยู่ในกลุ่ม เอ นะครับวันนี้ครับทางกุนซือแมวก็จะไม่ได้หยิบสถิตินะครับนะเฉพาะเกมในบ้านของทางโปรตุเกสหรือเพราะเกมเยือนของทางเบลเยียมนะครับเพราะวันนี้ทั้งคู่ครับนะลงเตะที่สนามกลางกันนะครับมาครับแล้วก็มาดูทางด้านของความพร้อมนะครับนะของทั้งสองทีมกันก่อนครับวันนี้ทั้งสองทีมครับนะไม่มีงานตัวบาดเจ็บเข้ามาครับก็จะจัดชุดใหญ่ไฟพริบลงกันทั้งสองทีมครับนะครับแล้วก็มาดูทางด้านของ line up นักเตะครับแล้วก็ระบบการเล่นนะครับนะของทั้งสองทีมกันก่อนครับก็ได้จากทางโปรตุเกสครับวันนี้ให้โค้ชอย่างลุยจอร์จนะครับนะเตรียมจัดระบบมาแบบ สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง นะครับผู้รักษาตัววันนี้ครับน่าจะเป็นทางด้านของเชลตันเบียร์ครับส่วนทางด้านของ back four วันนี้ครับนะทางแบ็กซ้ายสุดครับจะเป็นทางด้านของทาวาเรสครับทางแบ็กขวาจะเป็นทางด้านของเฟเรล่าครับนะคู่เซนแบ็กวันนี้ครับนะเป็นคู่เดิมครับอย่างเป็นเนสตาครับนะคู่กับอามาโลครับส่วนตัวรับหนึ่งตัวครับนะเป็นทางด้านของแดนดัสนะครับส่วนสามตัวรุกวันนี้ครับน่าจะมีทางด้านของซามูครับแล้วก็มีทางด้านของเนเวสอีกคนก็เป็นทางด้านของอัลเมตานะครับส่วนสองกองหน้าวันนี้ครับนะเป็นคู่เดิมครับอย่างอาราโจครับนะคู่กับเนโต้ครับคอยล่าข่ายในค่ำคืนนี้นะครับส่วนทางด้านของเบลเยียมครับวันนี้เฮดโค้ชอย่างแจ็คกี้มาทิเซนนะครับนะเตรียมจัดระบบแบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับผู้รักษาตัวจะเป็นทางด้านของแวนเดอร์บอสนะครับนะส่วนทางด้านของ back four วันนี้ครับนะทางแบ็คขวาครับจะเป็นทางด้านของซิกแซกครับทางแบ็คซ้ายเป็นทางด้านของเดคูเปอร์ครับคู่เซนแบ็กวันนี้ครับนะเป็นทางด้านของคู่เดิมครับเป็นทางด้านของเซโนเดเบสนะครับคู่กับทางด้านของเดอวินเทอร์ครับนะส่วนตัวรับสองตัวครับวันนี้เป็นทางด้านของวาร์นะครับนะคู่กับเกอีต้าครับส่วนสามตัวรุกวันนี้ครับนะจะมีทางด้านของรามาซานี่ครับเดเดคาเรนะครับนะอีกคนก็เป็นทางด้านของบาลีคิสจานะครับส่วนทางด้านของกองหน้าตัวเป้าครับนะยังเป็นคนเดิมครับอย่างโลอิสโอเพนดาครับนะคอยไล่ข่ายในค่ำคืนนี้นะครับส่วนทางด้านของ rate ราคาวันนี้ครับนะเป็นทางด้านของโปรตุเกสครับเปิดมาต่ออยู่ที่ ศูนย์จุดสองห้า ครับราคาไหลลงหน้าอาจจะไหลลงอยู่ที่เสมอกันนะครับส่วนทางด้านของราคาสูงต่ำนี้ครับนะเปิดมาที่สองลูกครึ่งควบสามนะครับส่วนทางด้านราคาหนึ่งคูณสองครับราคาหนึ่งนะครับให้เจ้าบ้านชนะครับอยู่ที่ สองจุดสองสอง เท่าครับราคาสองให้ทางทีมเยือนนะครับอย่างเบลเยียมชนะครับอยู่ที่ สองจุดเจ็ดหก เท่าครับต้องบอกว่าราคาหนึ่งคูณสองที่ออกมาครับค่อนข้างสูสีกันมากเลยครับนะวันนี้ครับนะทั้งคู่ก็จะลงเตะที่สนามกลางกันนะครับส่วนทางด้านของผลงานของทางโปรตุเกสครับต้องบอกว่าผลงานของพวกเขาครับกับรายการนี้สองนัดที่ผ่านมานะฟอร์มไม่ค่อยดีเลยครับเพราะยังหาชัยชนะไม่เจอเลยครับเป็นการแพ้ไปหนึ่งนัดนะครับนะก็เสมอไปหนึ่งนัดด้วยกันครับส่วนทางด้านของลงทุนนะครับนะในรายการนี้ครับในสองนัดหลังสุดก็ไม่สามารถทำเงินได้เลยนะเป็นการจ้าไว้หนึ่งนัดแล้วก็เสียไปหนึ่งนัดด้วยกันครับต่างจากทางด้านของเบลเยียมครับนะในสองนัดหลังสุดของพวกเขาครับที่ไม่แพ้ใครเลยครับนะแต่ว่านะครับนะเป็นการเสมอไปสองนัดครับส่วนในการลงทุนของพวกเขาในสองนัดที่ผ่านมาครับก็ยังพอทำเงินได้บ้างครับนะที่หนึ่งนัดครับแล้วก็เสียไปหนึ่งนัดด้วยกันนะครับนะถ้าว่าจากฟอร์มช่วงนี้นะครับนะของทั้งคู่ครับผมดูว่าทางเบลเยียมครับค่อนข้างดูดีกว่าทางด้านของโปรตุเกสนะในการลงทุนครับก็ถือว่าค่อนข้างดีกว่าทางด้านของโปรตุเกสครับแต่ว่าวันนี้ครับนะในราคาที่ออกมาครับส่วนตัวทางซูแมวครับดูว่าค่อนข้างแปลกเลยครับนะเพราะเป็นทางด้านของโปรตุเกสนะครับเป็นทีมต่อครับนะทั้งๆที่ไม่ได้แข่งในบ้านตัวเองครับวันนี้ก็แข่งในสนามกลางนะถ้าเทียบจากฟอร์มโปรตุเกสครับพวกเขาก็ยังหาชัยชนะไม่เจอครับในการลงทุนนะครับนะก็ไม่สามารถทำเงินได้เลยครับแต่ว่าราคาที่ออกมาครับนะเป็นทางด้านของโปรตุเกสบุกมาต่อด้วยครับแถมราคาหนึ่งคูณสองที่ออกมาครับนะทางเว็บก็อวยให้ทางโปรตุเกสชนะด้วยครับผมดูว่าวันนี้ครับนะราคาแปลกแบบนี้ครับนะวันนี้ขอกัดฟันครับต่อไปทางด้านของโปรตุเกสครับที่ราคาที่ ศูนย์จุดสองห้า ครับฟันธงมาครับแล้วก็มาต่อคู่ที่สองกันครับก็ยังอยู่ในรายการนี้ครับนะเป็นทางด้านของรายการเยาวชนชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปครับอายุไม่เกินยี่สิบเอ็ดปีครับเป็นทางด้านของเนเธอร์แลนด์นะครับนะพบกับทางด้านของจอร์เจียครับวันนี้ครับนะก็จะเตะกันที่สนามของประเทศจอร์เจียกันนะครับมาครับแล้วก็มาดูทางด้าน head to head ของทั้งคู่ก่อนครับนะคู่นี้เคยเจอกันมาสองครั้งครับผลัดกันแพ้ชนะนะครับนะมาคนละหนึ่งครั้งครับนัดล่าสุดที่พบกันนะครับนะก็เป็นทางด้านของบอลรายการนี้ครับในปี สองพันสิบสี่ นะก็เป็นทางด้านของจอร์เจียครับที่สามารถบุกมาชนะทางเนเธอร์แลนด์ได้ครับที่หนึ่งประตูต่อศูนย์ นะครับแล้วก็มาดูทางด้านของผลงานนะครับนะของทั้งสองทีมกันก่อนครับก็ไล่จากทางด้านของเนเธอร์แลนด์ครับผลงานของพวกเขาในห้านัดหลังสุดที่ผ่านมาครับก็สามารถเก็บชัยได้หนึ่งนัดครับแล้วก็เสมอไปสามนัดด้วยกันนะครับนะหนึ่งนัดที่พวกเขาชนะครับเป็นทางด้านของบอลกระชับมิตรนะครับก็เปิดบ้านชนะทางด้านของนอร์เวย์ไปได้ครับที่สามประตูต่อศูนย์ส่วนสี่นัดที่เสมอครับนะก็เป็นทางด้านของบอลรายการกระชับมิตรสองนัดครับก็มีเสมอทางด้านเช็กนะครับนะที่ หนึ่งหนึ่ง แล้วก็เสมอทางด้านของญี่ปุ่นนะครับนะที่ศูนย์ต่อศูนย์นะครับส่วนอีกสองนัดที่เสมอครับนะก็เป็นทางด้านของบอลรายการนี้ครับก็เป็นนัดที่หนึ่งกับนัดที่สองครับนะนัดที่หนึ่งก็เสมอทางด้านของเบลเยียมไปครับที่ศูนย์ศูนย์ส่วนอีกหนึ่งนัดนะครับนะเป็นนัดล่าสุดครับก็เสมอทางโปรตุเกสไปครับที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับส่วนการลงทุนของพวกเขาในห้านัดหลังสุดทุกรายการนะครับก็สามารถทำเงินได้เพียงหนึ่งนัดครับเสียไปสามนัดนะครับนะก็เจ้าไว้หนึ่งนัดด้วยกันครับแต่ว่าในการลงทุนนะครับนะเฉพาะรายการนี้ครับในสองนัดที่ผ่านมาครับต้องบอกว่าทางเนเธอร์แลนด์นะครับไม่สามารถทำเงินได้เลยครับนะเป็นการเสียไปหนึ่งนัดแล้วก็เจ้าไปหนึ่งนัดด้วยกันนะครับมาครับเราก็มาดูทางด้านของผลงานนะครับนะของทางจอร์เจียครับเจ้าภาพร่วมกันบ้างครับผลงานของพวกเขาในห้านัดหลังสุดทุกการครับต้องบอกว่าพวกเขาไม่แพ้ใครเลยครับนะสามารถเก็บชัยได้สามนัดแล้วก็เสมอไปสองนัดด้วยกันครับส่วนทางด้านสามนัดที่พวกเขาชนะครับนะก็เป็นทางด้านของบอลกระชับมิตรทีมชาติสองนัดครับก็มีบุกมาชนะทางลัตเวียครับที่ หนึ่งศูนย์ แล้วก็ชนะทางด้านของไซปรัสนะครับนะที่ สองศูนย์ ครับส่วนหนึ่งนัดที่พวกเขาชนะครับนะก็เป็นทางด้านของบอลรายการนี้ครับในนัดที่หนึ่งนะก็สามารถเปิดบ้านเอาชนะทางโปรตุเกสได้ที่ สองศูนย์ ครับส่วนสองนัดที่พวกเขาเสมอครับนะก็เป็นทางด้านของบอลกระชับมิตรหนึ่งนัดนะครับก็มีเปิดบ้านเสมอทางยูเครนไปครับที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งก็อีกนัดที่เสมอครับนะก็เป็นทางด้านนัดล่าสุดครับกับรายการนี้นะในนัดที่สองครับก็เป็นทางด้านของจอร์เจียครับที่เสมอทางเบลเยียมไม่ได้ครับนะที่สองประตูต่อสองครับส่วนการลงทุนของพวกเขาครับในห้านัดหลังสุดนะครับนะสามารถทำเงินได้ถึงสี่ครั้งครับแล้วก็เจ้าไปครั้งเดียวเท่านั้นนะครับนะส่วนทางด้านของการลงทุนครับเฉพาะรายการนี้ครับนะในสองนัดที่ผ่านมาครับต้องบอกว่าจอร์เจียครับสามารถทำเงินได้สองนัดติดต่อเลยครับต้องบอกว่าฟอร์มดีมากครับนะของทางเจ้าภาพอย่างจอร์เจียนะครับมาครับแล้วก็มาดูทางด้านของอันดับตารางคะแนนนะครับของทั้งคู่กันก่อนครับทั้งคู่ครับน่าจะอยู่ในกลุ่ม เอ ครับตอนนี้ทางเนเธอร์แลนด์ครับพวกเขาอยู่อันดับที่สามนะครับนะแข่งไปสองนัดครับแล้วก็เสมอมาสองนัดนะครับมีสองคะแนนนะครับส่วนทางเจ้าภาพอย่างจอร์เจียครับพวกเขาอยู่อันดับที่หนึ่งนะครับนะแข่งไปสองนัดชนะหนึ่งนัดแล้วก็เสมอหนึ่งนัดครับมีสี่คะแนนนะครับส่วนทางด้านของความพร้อมนะครับนะของทั้งสองทีมวันนี้ครับทั้งคู่ครับไม่มีงานตัวบาดเจ็บเข้ามาเลยครับนะส่วนทางด้านของ line up นักเตะก็ระบบการเล่นนะครับของทั้งสองทีมวันนี้ครับก็ไล่จากทางเนเธอร์แลนด์ก่อนครับวันนี้ให้โค้ชอย่างเออร์วินฟานเดอร์ลูอิสนะครับนะเตรียมจัดระบบมาแบบ สี่ สอง สาม หนึ่งครับผู้รักษาประตูครับนะเป็นทางด้านของแวนดูเกนนะครับส่วนทางด้านของ back four นี่ครับนะทางแบ็กซ้ายครับเป็นทางด้านของฮาร์ดแมนครับทางแบ็กขวาครับนะเป็นทางด้านของเรนครับคู่แบ็กวันนี้ครับนะเป็นคู่เดิมครับอย่างฟานเดเก้ครับนะคู่กับฟานเดอร์เวนนะครับนะส่วนสองตัวรับวันนี้ครับก็เป็นคู่เดิมครับนะอย่างกาวินเบิร์กครับคู่กับทิมเบอร์นะครับส่วนสามตัวเลือกวันนี้ครับนะมีทางด้านของเซิร์กซีครับเทเลอร์อีกคนก็เป็นทางด้านของแอคเคลินแคมครับส่วนกองหน้าเป้านี่ครับนะเป็นคนเดิมครับอย่างบ๊อบบี้ครับนะตัวเก่งทีมควาล่าข่ายในค่ำคืนนี้นะครับส่วนทางด้านของจอร์เจียเจ้าภาพวันนี้ครับนะเฮดโค้ชอย่างลามาสวาเดสนะครับนะเตรียมจัดระบบมาแบบ ห้า สี่ หนึ่งนะครับผู้รักษาประตูครับน่าจะเป็นทางด้านของมามาเดสวิลลี่ครับนะส่วนทางด้านของแดนหลังห้าตัววันนี้ครับนะทางแบ็คขวาครับเป็นทางด้านของดาจิอานี่ครับทางแบ็คซ้ายเป็นทางด้านของอาซาโลวีครับ สามเซนเตอร์แบ็กวันนี้ครับนะก็จะมีทางด้านของการันตาเดสนะครับนะแล้วก็มีเจลัสวิลลี่ครับอีกคนก็เป็นทางด้านของซาโซนอฟนะครับส่วนทางด้านแดนกลางสี่ตัวนี้ครับนะทางขวาสุดครับเป็นทางด้านของวิดัสวิลลี่ครับนะทางซ้ายสุดครับจะเป็นทางด้านของอิทาอิสวิลลี่ครับก็ตัวรุกนะครับนะอีกสองตัวครับเป็นทางด้านของแมคคาบิสวิลลี่ครับอีกคนก็เป็นทางด้านของกานิเซนะครับส่วนกองหน้าตัวเป้าครับนะยังเป็นคนเดิมครับอย่างจอร์จี้กากัวครับนะตัวเก่งทีมคอยล่าข่ายในค่ำคืนนี้นะครับส่วนทางด้านของเรทราคาแฮนดิแคปวันนี้ครับเป็นทางด้านของเนเธอร์แลนด์ครับนะเปิดมาต่ออยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ครับราคาไหลลงหน้าอาจจะไหลไปถึงหนึ่งลูกด้วยกันครับส่วนทางด้านราคาสูงต่ำวันนี้ครับนะเปิดมาที่สองลูกครึ่งควบสามครับส่วนทางด้านราคาหนึ่งคูณสองครับราคาหนึ่งนะครับนะก็ให้ทางจอร์เจียชนะครับอยู่ที่ สี่จุดสองแปด นะครับนะราคาสองให้ทางเนเธอร์แลนด์ชนะครับอยู่ที่ หนึ่งจุดหกห้า ครับนะต้องบอกว่าโอกาสที่ทางฮอลแลนด์นะครับนะจะชนะทางจอร์เจียครับสูงเกือบสามเท่าด้วยกันเลยครับนะวันนี้ครับนะทางจอร์เจียครับพวกเขาก็จะได้เปรียบในการเล่นในบ้านครับนะเพราะจัดสนามกลางครับอยู่ที่ประเทศจอร์เจียครับส่วนด้านของผลงานของทางจอร์เจียครับในปีนี้นะครับนะต้องบอกว่าผลงานของพวกเขายอดเยี่ยมมากเลยครับเพราะห้านัดหลังสุดของพวกเขาครับไม่แพ้ใครเลยนะสามารถเก็บชัยได้สามนัดแล้วก็เสมอไปสองนัดด้วยกันครับส่วนทางด้านของผลงานครับนะในสองนัดที่ผ่านมาของทางจอร์เจียครับในรอบเก็บคะแนนนะครับนะพวกเขาก็ทำผลงานได้ดีครับเป็นการชนะไปหนึ่งนัดแล้วก็เสมอไปถึงหนึ่งนัดด้วยกันครับส่วนการลงทุนของพวกเขาครับนะต้องบอกว่าในสามนัดหลังสุดของพวกเขานะสามารถทำเงินได้สามนัดติดต่อกันครับต่างจากทางด้านของเนเธอร์แลนด์นะครับนะที่พวกเขามีผลงานที่ดีครับไม่แพ้ใครจริงครับนะแต่ว่าเสมอไปถึงสี่นัดด้วยกันครับแล้วก็ชนะได้แค่นัดเดียวนะกับรายการนี้ครับในสองนัดที่ผ่านมาครับพวกเขาก็ยังหาชัยชนะไม่เจอครับนะเสมอไปสองนัดครับมีเสมอกับเบลเยียมแล้วก็เสมอทางโปรตุเกสครับส่วนการลงทุนของพวกเขาครับนะเฉพาะรายการนี้ครับในสองนัดที่ผ่านมานะต้องบอกว่าทางเนเธอร์แลนด์ครับพวกเขาทำเงินไม่ได้เลยครับนะเจ้าไว้หนึ่งนัดแล้วก็เสียไปหนึ่งนัดด้วยกันครับถึงทางด้านของราคาครับนะจะอวยไปทางโปรตุเกสนะครับที่มีโอกาสจะชนะจอร์เจียสูงถึงสองเท่าครับแต่ว่าส่วนตัวผมดูนะครับว่าผลงานของทางเนเธอร์แลนด์ครับไม่น่าจะต่อทางด้านของจอร์เจียได้นะเพราะถ้าใครครับนะได้ดูสองนัดนะครับที่ทางจอร์เจียได้ลงเล่นนะครับต้องบอกว่าเล่นดีมากครับยิ่งนัดล่าสุดนะครับนะพวกเขาครับโดนทางเบลเยียมครับนำก่อนที่ สองศูนย์ เลยนะแต่สุดท้ายพวกเขาครับก็กลับมาเสมอได้ครับต้องบอกว่าประมาททางจอร์เจียไม่ได้เลยครับส่วนตัวดูว่าครับราคาครึ่งลูกที่ออกมาครับนะถ้าวันนี้ทางจอร์เจียแพ้จริงครับผมคิดว่าแพ้แค่ลูกเดียวเท่านั้นครับนะจะไม่มีถึงสองกันแน่นอนครับวันนี้ครับนะราคากลางนะครับก็เปิดมาที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ครับแล้วก็ราคาไหลหน้าอาจจะไหลไปถึงหนึ่งลูกครับเทียบจากฟอร์มช่วงนี้ครับแล้วก็ผลงานนะครับนะวันนี้ทางกุนซือแมวครับขอกัดฟันครับลองไปทางด้านของจอร์เจียครับที่ราคาที่หนึ่งลูกครับฟันธงมาครับแล้วก็มาต่อคู่ที่สามกันนะครับนะก็บินมาที่ฟินแลนด์นะครับวันนี้ทางกุนซือแมวครับนะหยิบบอลฟินแลนด์มาอีกหนึ่งคู่ครับเป็นคู่ที่สามนะครับก็เป็นทางด้านของอินเตอร์ตูคูครับเตรียมเปิดสนามเวลิตี้ครับต้อนรับการมาเยือนอิลเวสครับคู่นี้ครับน่าจะทำการเตะกันช่วงเวลาสี่ทุ่มของบ้านเรานะครับมาครับแล้วก็มาดูทางด้าน head to head ของทั้งคู่ก่อนครับนะคู่นี้เคยเจอกันมาสิบครั้งหลังสุดทุกรายการนะครับทางอินเตอร์ตูคูครับเอาชนะได้ห้าครั้งแล้วก็เสมอกันมาที่สองครั้งครับส่วนทางทีมเยือนอย่างอิลเวสครับเอาชนะได้ที่สามครั้งนะครับนัดล่าสุดนะครับนะของทั้งคู่ที่พบกันครับก็เป็นทางด้านของบอลลีกของตัวเองนะก็เป็นทางด้านของอิลเวสครับที่สามารถเปิดบ้านเอาชนะอินเตอร์ตูคูได้ครับที่สองประตูต่อหนึ่งนะมาครับแล้วก็มาดูทางด้านผลงานครับนะของทั้งสองทีมกันก่อนนะครับก็ไล่จากทางเจ้าบ้านครับอย่างอินเตอร์ตูคูครับผลงานของพวกเขาครับในห้านัดหลังสุดทุกรายการนะครับก็สามารถเก็บชัยได้สามนัดแล้วก็เสมอไปสองนัดด้วยกันครับ สามนัดที่เขาชนะครับนะก็มีทางด้านของรายการบอลถ้วยครับหนึ่งนัดนะที่เปิดบ้านเอาชนะทางอินเตอร์ตูคูบีครับไปได้ถึง แปดศูนย์ ด้วยกันนะครับส่วนอีกสองนัดที่เขาชนะครับนะก็เป็นเกมในลีกทั้งสองนัดครับก็มีเปิดบ้านเอาชนะทาง เอส ซี ฮอนก้าครับที่ สองศูนย์ ก็เปิดบ้านเอาชนะทางคอตก้านะครับนะที่สองประตูต่อหนึ่งครับส่วนสองนัดที่พวกเขาเสมอครับนะก็เป็นทางด้านของเกมในลีกหนึ่งนัดครับที่บุกไปเสมอทาง เอ ซี อูรูมาครับนะที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งส่วนอีกหนึ่งนัดนะครับนะที่พวกเขาเสมอครับก็เป็นบอลถ้วยครับนะในนัดล่าสุดเลยครับที่บุกไปเสมอทางซาปาซาโลนะครับนะที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับส่วนทางด้านของการลงทุนของพวกเขาครับในห้านัดหลังสุดนะครับนะสามารถทำเงินได้เพียงหนึ่งครั้งครับแล้วก็เจ้าไปถึงสามครั้งนะครับนะแล้วก็เสียไปครั้งหนึ่งด้วยกันนะครับนะก็เป็นนัดล่าสุดนะครับมาครับเราก็มาดูทางด้านผลงานนะครับนะเฉพาะเกมในบ้านนะครับของทางอินเตอร์ตูคุงก่อนครับห้านัดหลังสุดด้วยกันนะครับนะก็สามารถเก็บชัยได้ถึงสี่ครั้งครับแล้วก็เสมอไปครั้งหนึ่งด้วยกันนะครับนะล่าสุดของพวกเขาครับนะที่ได้เล่นเกมในบ้านครับก็เป็นบอลในลีกของตัวเองครับที่สามารถเปิดบ้านเอาชนะทางคอตก้าได้ครับที่สองประตูต่อหนึ่งส่วนในการลงทุนของพวกเขาครับนะในสามนัดหลังสุดนะครับเฉพาะเกมในบ้านครับก็สามารถทำเงินได้หนึ่งครั้งครับแล้วก็เจ้าไปถึงสองครั้งด้วยกันครับนะต้องบอกว่าฟอร์มช่วงนี้ครับนะของทางอินเตอร์ตูโคครับเฉพาะเกมในบ้านครับนะต้องบอกว่าค่อนข้างแข็งแกร่งมากครับในการลงทุนนะครับนะก็สามารถทำเงินได้มากกว่าเสียนะครับมาครับแล้วก็มาดูทางด้านผลงานนะครับนะของฝั่งทีมเยือนอย่างอิเวสกันบ้างครับผลงานของพวกเขาครับในห้านัดหลังสุดทุกรายการนะครับก็ยังไม่เคยแพ้ใครครับนะสามารถเก็บชัยได้สองนัดแล้วก็เสมอไปสามนัดด้วยกันครับสามนัดที่พวกเขาเสมอครับนะก็เป็นเกมในลีกทั้งหมดครับก็มีเปิดบ้านเสมอทางลาติครับที่สองประตูต่อสองแล้วก็บุกมาเสมอทางฮาก้าครับที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งแล้วก็เปิดบ้านเสมอทางด้านของฮอนก้านะครับนะที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับส่วนในการลงทุนของพวกเขาครับในห้านัดหลังสุดนะครับนะสามารถทำเงินได้หนึ่งครั้งครับเสียไปหนึ่งครั้งครับแล้วก็เจ้าไปถึงสามครั้งด้วยกันนะครับนะมาครับแล้วก็มาดูทางด้านของผลงานนะครับเฉพาะเกมเยือนนะครับของทางอีเวสกันก่อนครับห้านัดหลังสุดทุกรายการนะครับนะก็สามารถเก็บชัยได้สามครั้งเสมอไปหนึ่งครั้งครับแล้วก็แพ้ไปหนึ่งครั้งด้วยกันครับนัดล่าสุดนะครับนะของพวกเขาครับที่ออกไปเล่นเกมเยือนนะครับก็สามารถบุกมาเสมอทางฮาก้าได้ครับที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งส่วนในการลงทุนของพวกเขาครับในสามนัดหลังสุดนะครับนะเฉพาะเกมเยือนครับก็สามารถทำเงินได้หนึ่งครั้งครับแล้วก็เจ้าไปถึงสองครั้งด้วยกันครับต้องบอกว่าเกมเยือนของทางอีเวสช่วงนี้ครับนะต้องบอกว่าค่อนข้างแข็งแกร่งเหมือนกันครับนะในการลงทุนครับในช่วงนี้ของเขาครับนะก็ได้มากกว่าเสียเหมือนกันนะครับส่วนทางด้านของอันดับตารางคะแนนตอนนี้ครับทางอินเตอร์ตูคูครับพวกเขาอยู่อันดับที่หกครับนะแข่งไปเก้านัดครับเก็บชัยได้สี่นัดเสมอไปสองนัดครับแล้วก็แพ้ไปถึงสามเกมครับได้มาสิบสี่ประตูครับเสียไปสิบสองประตูมีสิบสี่คะแนนนะครับส่วนทางด้านของอีเวสครับพวกเขาอยู่อันดับที่เจ็ดนะครับนะแข่งไปสิบเอ็ดนัดครับชนะสามนัดเสมอห้านัดครับแล้วก็แพ้ไปสามนัดนะครับได้มาสิบสองประตูครับเสียไปสิบเอ็ดประตูมีสิบสี่คะแนนนะครับต้องบอกว่าทั้งสองทีมนะครับนะมีคะแนนที่เท่ากันครับแต่ว่าลูกได้เสียของทางอินเตอร์ตูคูนะดูดีกว่าทางด้านของอีเวสนะครับส่วนทางด้านของเรทราคาวันนี้ครับนะก็เป็นทางเจ้าบ้านครับอย่างอินเตอร์ตูคูครับนะเปิดมาต่อที่ครึ่งลูกครับราคาไหลลงหน้าครับอาจจะไหลลงอยู่ที่ ศูนย์จุดสองห้า นะครับส่วนทางด้านของราคาสูงต่ำนี้ครับเปิดที่สองลูกควบสองลูกครึ่งด้วยกันนะครับส่วนทางด้านราคาหนึ่งคูณสองครับราคาหนึ่งครับให้ทางอินเตอร์ตูคูชนะครับอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าแปด เท่าครับราคาสองให้ทางอีเวสชนะครับอยู่ที่ สามจุดห้าหก เท่าครับต้องบอกว่าโอกาสที่ทางอินเตอร์ตูคูครับนะจะชนะทางด้านของทีมเยือนอย่างอีเวสครับสูงถึงหนึ่งเท่าด้วยกันเลยครับนะ วันนี้ครับนะทางอินเตอร์ตูคูครับพวกเขาก็จะได้เปรียบในการเล่นในบ้านแล้วก็เสียงเชียร์นะครับนะส่วนด้านผลงานครับต้องบอกว่าผลงานของพวกเขาครับนะค่อนข้างดีนะครับเพราะในห้านัดหลังสุดของพวกเขาครับไม่แพ้ใครเลยนะสามารถเก็บชัยได้สามนัดแล้วก็เสมอไปสองนัดครับแต่ว่าในการลงทุนของพวกเขาครับนะในสามนัดหลังสุดครับต้องบอกว่าทำเงินไม่ได้เลยครับนะของทางอินเตอร์ตูคูครับเป็นการเจ๊าไปถึงสามนัดครับแล้วก็เสียไปถึงหนึ่งนัดด้วยกันนะครับส่วนในด้านของอิเวสครับต้องบอกว่าห้านัดหลังสุดของพวกเขาทุกรายการครับก็ทำผลงานได้ค่อนข้างดีนะครับพวกเขาก็ไม่แพ้ใครเหมือนกันครับนะเป็นการเสมอไปสามนัดแล้วก็ชนะไปสองนัดด้วยกันครับแต่ว่าในการลงทุนของพวกเขาครับนะดูดีกว่าทางด้านของอินเตอร์ตูคูครับเพราะในสามนัดหลังสุดนะพวกเขาสามารถทำเงินได้หนึ่งครั้งครับแล้วก็เจ๊าไปสองครั้งเท่านั้นนะถ้าวัดจากผลงานครับต้องบอกว่าทั้งคู่ค่อนข้างสูสีกันครับแต่ถ้าวัดด้วยการลงทุนนะครับผมมองว่าอิเวสนะครับนะค่อนข้างดูดีกว่าครับส่วนทางด้าน head to head ที่พบกันนะครับก็ต้องบอกว่าทางอิเวสค่อนข้างคมกว่าครับนะในสามนัดหลังสุดครับเพราะทางอิเวสนะครับนะพวกเขาไม่แพ้ให้ทางด้านอินเตอร์ตูคูครับเป็นการชนะมาหนึ่งนัดนะครับแล้วก็เสมอมาสองนัดด้วยกันนะครับและในการลงทุนนะครับนะที่ทั้งคู่พบกันครับส่วนมากทางอิเวสนะครับนะเจอในสามนัดหลังสุดครับสามารถทำเงินได้ถึงสามนัดติดต่อกันครับที่พบกันนะดูจากผลงานครับแล้วก็ในการลงทุนครับวันนี้ครับผมขอกัดฟันครับลองมาทางด้านของอิเวสครับที่ราคาที่ครึ่งลูกครับฟันธงก็จบกันไปแล้วครับนะสามคู่ครับที่ทางกุนซือแมวเอามาฝากสำหรับทุกคนนะครับสำหรับใครครับนะที่อยากได้บิล วี พี ของทางกุนซือแมวครับว่าวันนี้ทางกุนซือแมวจะให้ไปทางทิศทางไหนครับก็อย่าลืมเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันครับตอนนี้เข้ากลุ่มฟรีครับไม่มีเสียค่าใช้จ่ายนะก่อนจากกันไปครับทางกุนซือแมวครับก็อวยพรขอให้ทุกคนโชคดีครับรับทรัพย์กันทั่วหน้านะวันนี้ทางกุนซือแมวขอตัวลาไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ